สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูโบก็จะมาสอนคณิตศาสตร์เนาะในหน่วยที่หนึ่งเรื่องหรมแล้วก็ครนนะคะในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการหารลงตัวแล้วก็ไม่ลงตัวเหมือนเดิมเนาะแต่เป็นโจทย์ที่แตกต่างจากคลิปแรกนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งใจฟังครูกันดีๆเนาะโอเคทีนี้เราก่อนที่เราจะเริ่มเราลองไปทบทวนความรู้ที่เราเนี่ยได้เรียนจากคลิปที่แล้วก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าสี่สิบห้าอะไรเอ่ยสี่สิบห้ามันหารสามเท่ากับอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมอันนี้เราก็ต้องไปหา อ่าโอเคทีนี้เราลองมาหา โดยบางคนอาจจะอ่าหารสั้นหรือว่าหารยาวก็ได้นะคะแต่ทีนี้ครูขออ่าโชว์เป็นหาร ยาวแล้วกันเนาะโอเคเราก็ตั้งสี่สิบห้าและเอาสามเนี่ยไปหารถูกไหมคะอ่าแล้วได้อะไรเอ่ย แล้วก็ดูตัวแรกถูกไหมมันเป็นสี่เราก็เอาสามลองไปหารสี่ก่อน สาม หนึ่ง สามถูกไหมคะเหลือเศษหนึ่งแล้วเราก็ดึงห้าลงมาอ่าทีนี้สามคูณอะไรนะได้สิบห้าเราลองท่องแม่สามก็ได้นะคะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าถูกไหมอ่าแล้วเหลือเราลบกันถูกไหมคะเหลือเศษศูนย์แปลว่าสี่สิบห้าหารสามเท่ากับสิบห้าถูกไหมคะไม่มีเศษการที่มันไม่มีเศษแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าข้อนี้หารลงตัวนั่นเองเนาะโอเคทีนี้ข้อต่อมาค่ะข้อต่อมาเขาบอกว่าหกสิบห้าเนี่ยหารห้าเท่ากับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราก็ลองเอาหกสิบห้าอ่าหกสิบเอ็ดนะคะอ่าครูขอโทษทีหกสิบเอ็ดเนาะเอาห้าเนี่ยไปหารหกสิบเอ็ด อ่ะเราก็ดูตัวแรกตัวแรกหก ห้าคูณอะไรได้หกคะ มีไหมเอ่ยไม่มีเนาะเพราะว่าห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองก็สิบแล้วถูกไหมสิบเกินแล้วถูกไหมคะเราได้แค่ห้า หนึ่ง ห้าลบกันเหลือหนึ่งแล้วเราก็ดึงหนึ่งลงมาเป็นสิบเอ็ด ห้าคูณอะไรได้สิบเอ็ดคะ มีไหมเอ่ยไม่มีเนาะมันมีแต่ห้า สอง สิบ ห้า สามก็สิบห้าแล้วถูกไหมสิบห้าเกินนั้นเราได้แค่ ห้า สอง สิบถูกไหมคะแล้วก็ลบกันเหลือหนึ่งนั่นเองทีนี้หกสิบดังนั้นทำไมคะหกสิบเอ็ดหารห้าเหลือเศษ ได้สิบสองเศษหนึ่งนั่นเองอ่าการที่มันมีเศษแปลว่าอะไรเอ่ย มันหารไม่ลงตัวถูกไหมอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะทีนี้เราลองมา ดูโจทย์ ที่แตกต่างจากเมื่อกี้บ้างเนาะอันนี้เขาบอกว่าจงเขียนเครื่องหมายถูกในข้อที่ถูกต้องแล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดนะคะในข้อที่ผิดนะคะพร้อมทั้งอะไรเอ่ย แสดงเหตุผลนะอันนี้เราต้องมีการแสดงเหตุผลด้วยนะคะอ่ะข้อแรก ข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนนับที่หารยี่สิบได้ลงตัวเนี่ยมีสอง สี่ ห้า และก็หกเท่านั้นมีแค่สี่ตัวนี้เท่านั้นที่หารยี่สิบลงตัวเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า เราก็ทำไมคะการที่เราจะตรวจสอบได้ว่ามันจริงไหมเราก็ต้องลองเอาสองเนี่ยไปหารยี่สิบ สี่ไปหารยี่สิบ ห้าไปหารยี่สิบเอาหกไปหารยี่สิบถูกไหมแล้วเราก็ดูว่ามันเนี่ยหารลงตัวหรือเปล่าถูกไหมคะโอเคทีนี้วิธีคิดของเรา วิธีคิดของเราอ่าสองหารยี่สิบ ยี่สิบหารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ สิบถูกไหมคะอ่าทีนี้เราลองเอาสี่ลองคิดซิสี่อะไรเอ่ย สี่เอาไปยี่สิบหารด้วยสี่เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะสี่คูณอะไรได้ยี่สิบคะ เราก็ลองท่องแม่สูตรคูณก็ได้เนาะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบนั่นเองอ่ะข้อนี้ก็ตอบห้านะคะอันนี้ยังลงตัวอยู่เนาะสองก็ลงตัวอ่ะสี่ก็ลงตัว ทีนี้เราลองเอายี่สิบหารห้าค่ะ ยี่สิบหารด้วยห้า ห้าคูณอะไรได้อ่ายี่สิบคะ ห้าสี่ถูกไหมอ่าบางคนอาจจะมองอยู่ตรงนี้แล้วถูกไหมสี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าคูณสี่มันก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบนั่นเองอ่านี้ก็ถูกไปแล้วสามตัวทีนี้เหลือตัวสุดท้ายตัวที่ ตัวที่สี่เนี่ยก็คือเลขหก นักเรียนคิดว่ายี่สิบหารด้วยหกลงตัวไหมคะ คิดในใจก่อน บางคนอาจจะท่องแม่คูณแม่หกเนาะทีนี้เพื่อความชัดเจนครูเลยเอามาตั้งหารยาวให้ดู หกเอาไปหารยี่สิบได้อะไรเอ่ย หก สาม สิบแปดถูกไหมเพราะว่าถ้าเป็นหกสี่มันเท่าไหร่นะมันได้ยี่สิบสี่ถูกไหมคะยี่สิบสี่มันเกินยี่สิบมันยังคิดไม่ได้เนาะก็เป็นหก สาม สิบแปดเหลือเศษ สองอ่ะการที่มันเหลือเศษแปลว่าทำไมเอ่ยมันหารไม่ลงตัวนั่นเองโอเคไหมคะมันหารไม่ลงตัวทีนี้ การอ่าเราทำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราตรวจสอบทุกตัวแล้วเราอาจจะให้เหตุผลว่าทำไมคะมันผิดถูกไหมเพราะว่าหกเนี่ยมันหาร มันอ่ายี่สิบหารด้วยทำไมหารด้วยหกไม่ลงตัวถูกไหมอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสามารถตอบได้นะคะแต่เพื่อความสมบูรณ์แบบเนาะบางคนอาจจะคิดว่าอ้าวมันมีแค่เท่านี้จริงๆเหรอคะครูมันมีแค่สอง สี่ ห้า หกจริงๆเหรอ เราต้องเราก็อาจจะลองหาเราก็ต้องลองหาตัวอื่นด้วยถูกไหมคะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีตัวอื่นถูกไหม อ่ะทีนี้เราลองมาหาตัวอื่นกันดูทีนี้เราลองสอง สี่ ห้าไปแล้วถูกไหมคะ แล้วหนึ่งล่ะคะครูหนึ่ง หนึ่งเรายังไม่ได้ลองเลยหนึ่งหารอ่ายี่สิบหารด้วยหนึ่งเนี่ยลงตัวไหมเอ่ย เราตอบครูในใจ หารลงตัวถูกไหมได้เท่าไหร่ยี่สิบถูกไหมคะสองก็ลงตัวถูกไหมเราคิดแล้วเนาะอันนี้ยี่สิบหารด้วยสองได้สิบ สามนะคะนักเรียนคิดว่ายี่สิบหารด้วยสามเนี่ยลงตัวไหมเอ่ย ลงตัวไหมเราลองเข้าแม่สามก็ได้เนาะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบ แปดถูกไหมสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเกินแล้วถูกปะเกินเกินยี่สิบแล้วเพราะฉะนั้นมันได้แค่อะไรคะสามหกสิบแปดเหลือเศษสองนั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นทำไมสามมันหารยี่สิบไม่ลงตัวถูกไหมโอเคทีนี้เราก็ลองสี่ สี่ก็ลงตัวถูกไหมคะอย่างที่เราได้ตรงนี้เนาะก็ได้เป็นห้าถูกไหมยี่สิบหารด้วยสี่เท่ากับห้าแล้วยี่สิบหารด้วยห้าล่ะก็คืออันนี้ถูกไหมคะก็ได้เท่ากับสี่ แล้วหกหกหารไม่ลงตัวถูกไหมเราไม่เอาคิดแล้วเนาะเพราะว่ามันหารไม่ลงตัว เจ็ดล่ะ เจ็ดยี่สิบหารด้วยเจ็ดลงตัวไหมเอ่ย ไม่ลงตัวถูกไหมเพราะว่าเจ็ดสองอะไรคะสิบสี่แต่ว่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเกินแล้วถูกไหมเจ็ดสองสิบสี่เหลือเศษเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเหลือเศษหกอ่าเหลือเศษหกนั่นเองมันก็มีเศษเนาะเราก็ไม่ได้ถูกไหมคะทีนี้แล้วยี่สิบหารด้วยแปดล่ะ แปดก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอะไรคะแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่เกินแล้วถูกไหมก็ได้แค่แปดสองสิบหกเหลือเศษ สี่นั่นเองแล้วเก้าล่ะคะ เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเกินแล้วถูกไหมเก้าสองสิบแปดได้แค่สิบแปดเองเนาะเหลือเศษสอง สิบล่ะคะสิบหารยี่สิบหารด้วยสิบลงตัวไหมเอ่ย ลงตัวถูกไหมเพราะว่าสิบคูณสองได้ยี่สิบนั่นเองทีนี้ ตัวอีกตัวสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือยี่สิบหารยี่สิบเท่ากับหนึ่งนั่นเองก็คือตัวมันหารตัวมันนะคะได้หนึ่ง โอเคอันนี้ก็จะเป็นการ หา จำนวนนับที่หารยี่สิบได้ลงตัวทั้งหมดนะคะก็จะมีอะไรคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบถูกไหมอันนี้ทุกทุกตัวอันนี้คือเป็นจำนวนนับทั้งหมดเนาะทั้งหมดนะคะที่หารยี่สิบได้ลงตัว อ่ะทีนี้เราเหตุผลของเราเนี่ยเราอาจจะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไรเอ่ย ตอบผิดถูกไหมเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า หกเนี่ยมันหารยี่สิบทำไมยี่สิบหารด้วยหกไม่ลงตัวถูกไหมเอ่ย อ่าแล้วก็จำนวนนับทั้งหมดที่หารยี่สิบได้ลงตัวก็คือ หนึ่ง สอง อะไรคะหนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบถูกไหมอันนี้เป็นจำนวนนับทั้งหมดที่หาร ยี่สิบได้ลงตัวนั่นเองอ่าโอเคทีนี้เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่า เหมือนเดิมเนาะจงอะไรคะ จงเขียนเครื่องหมายถูกในข้อที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดในข้อที่ผิดนะแล้วก็พร้อมแสดงเหตุผลถูกไหมคะในข้อนี้เนี่ย ในข้อนี้เนี่ยก็จะมีอะไรเอ่ยเขาบอกว่าสอง สาม สี่ ห้ามันสามารถหารสิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบได้ลงตัวทุกจำนวนอ่ามันแปลว่าอะไรคะเอ่ยมันแปลว่า สองมันไปหารได้ทั้งสิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบก็ลงตัว สามไปหารสิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็ลงตัว สามสิบอ่ะสี่ใช่ไหมสี่เอาไปหารสิบแปดแล้วก็ลงตัวไปหารยี่สิบเก้าลงตัวไปหารสามสิบก็ลงตัว ห้าเอาไปหารสิบแปดก็ลงตัวยี่สิบเก้าก็ลงตัวแล้วก็สามสิบก็ลงตัวอันนี้โจทย์เขาบอกมาแบบนี้เดี๋ยวเราต้องมาตรวจสอบกันเนาะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอ่าวิธีคิดของเรานะคะก็คือ เราก็ลองเอา สิบแปดเนี่ยลองหารด้วยพวกนี้ทั้งหมดถูกไหมอย่างข้อแรกเอาสิบแปดหารด้วยสอง สิบแปดหารด้วยสองลงตัวไหมเอ่ยมีอะไรสองคูณอะไรได้สิบแปดไหม สองคูณ เก้าอ่ามันก็เลยได้เป็นเท่าไหร่คะสิบแปดหารด้วยสองเท่ากับเก้านั่นเองอันนี้ก็คือมีเศษไหมเอ่ยไม่มีเศษแปลว่ามันลงตัวถูกไหมอ่ะข้อนี้ติ๊กถูกแล้วหนึ่งโอเค ข้อนี้ถูกนะคะแล้วก็ต่อมามันเราก็ลองเอาสิบแปดเนี่ย หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสาม สามคูณอะไรน่าได้สิบแปด เราลองเราก็ลองท่องก็ได้เนาะสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดอ่าลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรคะ หกนั่นเองสิบแปดหารสามเท่ากับ หกโอเคและต่อมาเราก็ลองเอา สิบแปดหารด้วยสี่ สี่อะไรนะคูณแล้วได้ สิบแปดมีไหมเอ่ยสี่สี่สิบหกแล้วถูกไหม สี่ห้ายี่สิบเกินเพราะฉะนั้นเราได้แค่สี่เราได้แค่สี่ถูกไหมคะสี่สี่สิบหกเจ็ดสิบแปดเหลืออีกสองใช่ไหมเหลือเศษสองเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็เลยได้เป็นสี่เศษสองนะคะ โอเคต่อมาเราเหลือเลขห้าถูกไหมเราลองเอาสิบแปดหารด้วยห้าดูห้าอะไรได้สิบแปดมีไหมคะเราลองท่องห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบยี่สิบเกินแล้วถูกไหมเราได้แค่ห้าสามสิบห้าสิบห้าแล้วเหลือเศษเท่าไหร่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเหลือเศษสามถูกไหมคะโอเคอันนี้ก็ สิบแปดหารด้วยห้าก็เหลือ ได้สามเศษสามเนาะโอเคทีนี้เราลองมาดูตัวเลขที่ยี่สิบเก้าบ้างว่าสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันหารลงตัวทุกตัวหรือเปล่าอ่ะเราลองดูเราลองเอายี่สิบเก้าหารด้วยสองดูค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ยสิบสี่เศษหนึ่งถูกไหมเพราะว่าอ่ามันก็ได้เป็นเท่าไหร่คะยี่สิบแปดถูกไหมคะสองคูณยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดเหลือหนึ่งถูกไหมคะอ่าเพราะมันถึงจะเป็นยี่สิบเก้าเนาะทีนี้เราลองเอายี่สิบเก้าหารด้วยสามดู ได้เท่าไหร่เอ่ยลองคิด ได้เก้าถูกไหมเก้าสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหลือเศษสองนั่นเองโอเคแล้วก็ลองเอายี่สิบเก้าหารด้วยสี่ดูค่ะ เจ็ดถูกไหมเจ็ดสี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดเหลือเศษหนึ่งถูกไหมถึงจะเป็นยี่สิบเก้าอ่ะอันนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดเศษหนึ่งนะคะ และอันสุดท้ายค่ะยี่สิบเก้าหารด้วยห้า ห้าห้ายี่สิบห้าถูกแล้วถูกไหม ห้าหกสามสิบเกินถูกไหมคะเราก็ได้แค่ห้าถูกไหมคะห้าห้ายี่สิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบห้าลองนับไปยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหลือเศษสี่นั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นเหลือเศษหมดเลยเนาะอันนี้แบบ เหลือเศษทุกอันเลยโอเคทีนี้ เหลืออะไรอีกคะเหลือสามเหลือตัวเลข เหลือตัวเลขสามสิบถูกไหม สามสิบแล้วก็ลองเอาสองสามสี่ห้าเนี่ยเอาลองไปหารสามสิบดูเราดูเราก็รู้ว่ามันเหลือเศษหรือเปล่านะคะโอเคทีนี้ อ่าสามสิบหารด้วยสองเท่ากับสิบห้าถูกไหมคะและลองเอาสามสิบหารด้วยสามดูซิได้เท่าไหร่เอ่ย ลงตัวแน่นอนถูกถูกไหมก็ได้เป็นสามคูณกับสิบได้เป็นสามสิบถูกไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นลงตัวเนาะต่อมาสามสิบหารด้วยสี่ล่ะ สี่ลองลองท่องแม่สี่ไหมสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปด สามสิบสองถูกไหม มันเลยแล้วถูกไหมคะเราได้แค่ สี่ สี่อะไรสี่เจ็ดยี่สิบแปดถูกไหมยี่สิบแปดเหลือเศษยี่สิบเก้าสามสิบเหลือเศษอะไรเศษสองนั่นเองอ่าอันนี้เหลือเศษตัวหนึ่งทีนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วอันนี้ตัวสุดท้ายเลยก็คือ เราลองเอาสามสิบหารด้วย ห้าถูกไหมคะโอเคห้าอะไรห้าคูณกับอะไรแล้วได้สามสิบ ห้าห้าหกสามสิบถูกไหมอ่ะทีนี้ตัวที่มีเศษเนี่ยก็คือจะมีสิบแปดหารด้วยสี่ถูกไหมเหลือได้เท่ากับเหลือเศษสองถูกไหมคะได้สี่เศษสองเนาะสิบแปดหารด้วยห้าก็มีเศษนะคะแล้วก็สิบเก้าทั้งหมดเลยใช่ไหมที่มีเศษ แล้วก็สามสิบมีแค่ตัวที่หารด้วยสี่ถูกไหมได้เป็นเจ็ดเศษสองโอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวทั้งหมดที่มีเศษถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้เราตอบได้แล้วถูกไหมตอบว่ามัน ผิดเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสิบแปดมันหารด้วยสี่เนี่ย ก็มีเศษถูกไหมสิบแปดหารด้วยห้าก็มีเศษ ยี่สิบเก้าไม่ต้องพูดถึงเลยคือทุกตัวไม่มีใครหาร หารยี่สิบเก้าได้ลงตัวเลยถูกไหมคะสามสิบมี สี่ถูกไหมหารสามสิบหารด้วยสี่ไม่ลงตัวเพราะว่าได้ได้อะไรได้เจ็ดเศษสอง อ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะคะที่เราเนี่ยจะตอบเขาอ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลเนาะ ก็คืออาจเขียนว่า สิบแปด หาร สี่ และ ห้า ไม่ลงตัว ยี่สิบเก้า หารด้วยและ สอง สาม สี่ ห้า ไม่ลงตัว แล้วก็ สามสิบ หารด้วย สี่ ไม่ลงตัวนั่นเองอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นโจทย์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องวิเคราะห์คำถามเขาให้ดีเนาะ โอเค วันนี้นะคะครูก็มีการบ้านให้พวกเราทำเนาะ การบ้านในวันนี้เนี่ยก็คือใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสาม นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หน้า สาม ข้อสอง อ่า หน้า สาม ข้อ สาม ใหญ่เนาะ อันนี้ก็อยากให้พวกเราเนี่ยลองไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็อาจจะมา ทบทวนในคลิปนี้ได้นะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะ ตัวอย่างที่ครูสอนไปทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ